เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ mist survival กันอีกครั้งนะครับ พูดเสมือนตื่นเต้นเลยนะครับโอเคก็ซึ่งตอนนี้คือยังเหลืออีกที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ฟาร์มนั่นก็คือเป็นร้านอาหาร หรือเปล่า มีจานชามอะไรต่างๆขวดนี่แบบเยอะแยะเลยครับ ลงน้ำตาลนะอันนี้ไปทำอะไร ว่าในประตูนี่แหละมันต้องมีของฮะ ชีพแล้วแต่ห้องน้ำ เฮ้ย ไม่มีของเอ้ยเดี๋ยว <laughs> รีบดูตามตัวเอง เอา อันนี้ไม่เอาเอาอีกแล้วครับคราบเลือด โอเคตรงนี้รู้สึกว่าผมจะฟาร์มหมดหรือเปล่าเดี๋ยวมันรู้สึกว่า พวกอาหารอาจจะเหลืออยู่ เฮ้ย บ้านฝั่งนู้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ขวดนี้สำคัญคือมันเอาไว้รักษาขาแพงได้ครับ อันนี้มัน เก็บไว้ก่อนเอ้ยนี่ยาครับเฮ้ย โคล่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน พวกอาหารกับน้ำนะสำคัญ ผมต้องเก็บไปก่อนนะก่อนมันจะรีหายเอ้ยนี่ควัน ไม่ใช้ แอปเปิล เดี๋ยวมันเน่าอย่าเพิ่งเก็บฮะเดี๋ยวปล่อยมันเน่าก่อน เอาละฮะตัวนี้มีรถบ้านอีกหนึ่งที่ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีรถที่ใช้ลากนะเอ้ย ฝั่งนู้นรู้สึกจะเป็นเหมืองหรือเปล่า เหมือนทางเข้าอะไรบางอย่างนะครับ เอาละเรามีพื้นที่น่าตื่นเต้นอีกแล้ว แต่ผมอยากได้กล่องสักชิ้นนะ ไว้แบกไปอีกนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยจะ โอ้โหโคตกใจหมด เฮ้ยของเพียบครับ อาหารป่องแล้วก็กระสุนรีวอลเวอร์ แล้วกระสุนนี้เป็นHunter Rifle เดี๋ยวโอเค ไม่ใช่ของ M4 เดี๋ยวรีวอลเวอร์ น้ำป่องใส่ไปแล้วเอามาครับ reload ครับ กักกัก แก๊ก มันต้องอย่างนี้สิเอาน้ำขึ้นมา เอาน้ำผมคืนมา โอเคตอนนี้คือผมวิ่งไม่ได้นะครับ เฮ้ยรถอันนี้ลงเอาไปได้ปะ เฮ้ยแต่ทำลายได้นะอาจจะได้เศษเหล็กหรืออะไรบางอย่าง อุโมงค์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นอุโมงค์last boss หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนู้นก็คือ ตอนที่ยังไม่อัปเดตก็คือผมเคยไปอุโมงค์แล้วไปเจอบอสนะครับเป็น บอสแต่ไม่รู้ตัวเนี้ยมันเข้าได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยปีนได้ฮะ ปีนได้แล้วก็ เฮ้ยมีซอมบี้อยู่ข้างใน ฮิดู เฮ้ยหรือว่าเราต้องขับไอ้รถรางเพื่อชนไอ้ไม้นี้พังแล้วก็เข้าไป ว่าใช่นะ เฮ้ย มันมีซอมบี้อยู่ฮะ ผมว่าใช่ผมว่าเราต้องไปตามหา รถราง แล้วก็เข้าไปในนี้ครับ มีพื้นที่ตรงนั้นอีกครับโอเคตอนนี้เราสามารถวิ่งได้แล้วฮะไป เลยฮะบ้านร้างใหญ่พอสมควร บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าฝั่งนี้ก็มีอีกฮะ ดูบ้านเลยนี่ว่า เอาวะที่นี่เราจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะมาฟาร์มของนะครับถ้าจะให้ผมอ่านแมปมันเป็นพื้นที่ที่แบบสั้นน่าจะตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็มันมีหมู่บ้านเดียวนะ <laughs> หรือตรงนี้ ข้างบนแมป โอเคช่างแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปอ่านนะครับ คือตอนนี้คือผมยังพอจำทางกลับเราได้อยู่ เราจะมากันแบบเงียบๆนะฮะ ใช้หอกไปก่อนแล้วกัน บ้านทุกหลังย่อมมีซอมบี้แล้วก็ผมจำได้ว่ามันจะมีไอ้เจ้าหนวดด้วยนะฮะ แบบเงียบๆก่อน ถ้าเจอไอ้เจ้าหนวดนี่แบบ ชิปเลยอ่ะ <laughs> โคตรวิตกกังวลนะฮะ โอ้ยแล้วแบบ ซอมบี้โคตรเยอะฮะ ชิปแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวผม ดื่มน้ำก่อนแล้วกัน <laughs> มีปืนรีวอลเวอร์กับ ไอ้โฟว่าเราต้องได้ใช้ฮะผมไปแรกเลยครับ โอเคกระสุนM4 มี5รีวอลเวอร์3ครับ แล้วก็มีหอก ตั้งๆ1อัน <laughs> โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มของนิดนึงแล้วกันนะครับ ซอมบี้มีเยอะนะ ตัวเนี้ย โอ้โหเยอะจัดเฮ้ย รู้สึกว่าไอ้ที่ตรงนี้มันจะปิดไปด้วยหรือเปล่านะ อันนี้วุดแพงเดี๋ยวว่าผมต้องเก็บไม้ไปด้วยนะเพราะว่าเราจะต้องได้ใช้ไม้ ชิปแหละไม่มีกระเป๋าให้เลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เก็บผ้าไว้แล้วกัน เดี๋ยวนะรู้สึกว่าบ้านอันนี้เขาจะทำแบบใหม่หรือเปล่าแบบให้ซอมบี้ออกไม่ได้นะแล้วก็ ให้เราแบบ ขึ้นจากข้างบนเอาอะ นี่นะ เฮ้ย มีหมวกเทพเอ้ยเก็บดิ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้อง ยกมาวางฮะ วางนี่ก่อนแล้วก็เก็บโอ้โหเก็บผ่านช่องไม่ได้ด้วยพี่ เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วแบบ แทงทะลุตรงนี้ไม่ได้ด้วยผมว่ากะว่าจะใช้ช่องตรงนี้ฮะเป็นช่องโหว่เพื่อจะฆ่าซอมบี้แบบง่ายๆฮะแต่ไม่ฮะรู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เราทำอะไรแบบง่ายๆแบบนั้น ช่างอะไร เราไปเดินหาที่อื่นก็ได้ ไม่ใช่เอาของเต็ม <laughs> โอ้เก็บอะไรไม่ได้เยอะเลยฮะณตอนนี้ ผมว่าเราต้องขึ้น ฝั่งตรงนี้หรือเปล่าโอเคแต่เดี๋ยวนี้ผมยังไม่ขึ้นแล้วกันนะครับ จะไปหากล่องก่อน มีกล่องหรือเปล่ากล่องให้ฟาร์มอ่ะ ผมอยากไปกล่องตรงนี้มีซอมบี้เปล่า เฮ้ยเย็ดเคตรงนี้มีเขาเรียกว่า อะไรวะผมลืมละเป็นที่ที่ให้ซอมบี้มันเกิดอ่ะ คือเราถ้าสมมติเราฆ่าตรงนี้ได้ก็คือซอมบี้มันก็จะไม่เกิด หรือเปล่านะฮะ เฮ้ยรองเท้าอะฮะ ใส่ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเอาอะไรทิ้งก่อน เอา นมทิ้งก่อนนะ นี่ฮะเรามีรองเท้าแล้วเก็บขนมมา หวัดดี ฆ่าคงไม่ฆ่าเองเนี่ยนะตอนนี้ก็คือมันต้องใช้โมโลทอฟนะฮะในการ สังหาร เฮ้ยอันนี้ไอ้ ใบเลื่อยนี่ ต้องใช้หม้ออะ แต่เราไม่มีหม้อ คือผมจะมาหาถัง อันนี้เอ้ยนี่ไงหม้อเอ้ยนี่เจอถังแล้วฮะ ที่เราจะไปทำไอ้ที่กรองน้ำเรา สดอาหาร เรียบร้อยฮะโอเคเก็บถังไปก่อนแล้วกัน เหล็กโอ้โหเหล็กเก็บไม่ได้เฮ้ยมีเรื่อย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาทำไอ้โต๊ะครับก่อนเลยดีกว่าเพราะว่า ที่กรองน้ำเดี๋ยวไว้ทีหลังเพราะว่า รู้สึกว่าน้ำเราจะมีเยอะอยู่นะครับพอแบบพอกินได้อะไรอย่างนี้นะฮะ หมุน เดี๋ยวเราจะไว้ในโรงรถนี้แล้วกัน <laughs> แต่ว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าแบบ คาบของอยู่เวลากลางคืนที่แบบ หมอกลงนี่สวยเลยนะฮะ ใช้อะไรบ้างเหล็ก โอเค เฮ้ยเหล็ก10นี่นะ แล้วก็ไม้แพง ผมจำได้ว่าเหล็กเรามันไม่มีไม่ใช่เหรอ มีอยู่ไม่กี่อันครับ ต้องทิ้งอาหารไปก่อน เดี๋ยวเราไปตามหาเหล็กแล้วก็หา ไม้แพงนะครับ เหล็กนี่ถ้าจำไม่ผิดมันจะ ไอ้พวกเศษเหล็ก ซากรถอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่มันต้องใช้ค้อนไม่ใช่หรอ ขวานไม่ได้อะ <laughs> เฮ้ยขวานไม่ได้แล้วเหล็กผมจะมาจากไหนเนี่ย2ชิ้นเลยนะ คือตอนนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ อยู่เฉย stamina ไม่ฟื้นนะฮะ ชิปแล้ว เฮ้ยเราเดินไม่ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ดิวิ่งไม่ได้ จริงนะฮะ เฮ้ยมันเป็นเพราะอะไร อาหารเหรอ อาหารขาดหรืออะไรวะเนี่ย ผมมีอาการอะไรวะ <laughs> เฮ้ยต้องไปนอนก่อนหรือเปล่า นี่เพิ่ง2 โมงเองเดี๋ยวนะ อะไรทำให้ผมเป็นแบบนี้มันมียาหรือเปล่า ยาแก้ความร้อน <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ย ขาดน้ำเหรอ อาหารก็ขาดน้ำก็ขาดเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้น้ำฟื้นคือน้ำแต่ stamina ผมไม่ฟื้น แล้วผมต้องนอนวะเนี่ย เดี๋ยวนะใครทำอะไร ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบมันลืมเลยครับว่ามันต้องแก้ยังไง จำได้ว่าแบกของรู้สึกว่ามันจะเก็บของได้ด้วยใช่วะ <laughs> ผมเกือบทิ้งของโอเคไปครับโอเคตอนนี้เรามาตามหาเศษเหล็กไปก่อนเดี๋ยวผมแวะฟาร์มแถวๆนี้ด้วยเลยแล้วกันนะเผื่อว่าจะมี ของอะไรให้เราด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ stamina รู้สึกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะแบบ เรามีอาการอะไรหรือเปล่านะครับแบบ อย่างงู้นอย่างนี้นะก็คือผมจำไม่ได้แล้วว่าผิดอะไรยังไงโอเคมาดูแถวนี้ก่อนเผื่อว่าจะมีของอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เรากำลังทำโต๊ะคราฟกันอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้รถพวกนี้มันฟาร์มได้ป่ะ ไปขี่ได้ไหมเนี่ยถ้าขี่ได้นี่แล้วก็ เจ๋งไปเลยนะเฮ้ยมีบ้านอยู่บนนู้นด้วยฮะ มาครับเลย แต่ถังแก๊สที่มันเยอะจริงนะครับมันน่าจะไว้ทำไอ้ พวกไอ้ เฮ้ยเนี่ยมันแก๊สหุงต้มอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมต้องเก็บไป สักหนึ่งถังเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มันเก็บไม่ได้ก็คือมันต้องแบกไปใช่ปะคือคุณต้องเอารถมาใส่ใช่ไหม จัดไปครับโอเคเดี๋ยวผมมาเอาทีหลังนะเดี๋ยวมีรถมีหรือมี รถลากแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอา <laughs> นี่ไว้ก่อนนะครับคือเราไม่ได้ใช้อะไรหรอก แต่อาหารคือตอนนี้ผมเริ่มขาดแล้วอาหารปองผมหายหมด เพราะเป็นอะไรไม่รู้อาการที่ผมเป็นอยู่นะตอนนี้นะก็คือมัน ต้องได้กินข้าวเยอะเนี่ยหลอดอาหารกับหลอดข้าวก็คือมัน หลอดอาหารกับ หลอดอาหารกับหลอดน้ำก็คือมันลดเยอะนะครับมันเป็นเพราะอะไร ไอ้ตรงนี้ผมฟาร์มยัง เอ้ยเดี๋ยว หรือมันมีสองที่เฮ้ยมันคนละที่กันโอเคมีถุงขยะด้วยนะฮะ รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรในนี้นะฮะ ชิปแล้ว มาแตกตื่นซะแล้วโอเค เดี๋ยวขอเทพกันละกัน ขอหอกปิกนิกมาหนึ่งกัน โอเคใจเย็นเพ่ เดี๋ยวนะคือเราจะ stealth kill มันได้หรือเปล่านะครับแบบย่องไปข้างหลังแล้วก็โป๊ะหัวมันอะ ซึ่งว่าถ้ายิงหัวหรืออะไรมันก็จะแบบตายเลยนะฮะ จึกเฮ้ยจึก เฮ้ยพี่ไม่ขยับเลยนะเฮ้ยชิบแล้ว ชิบแล้วเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น อยู่ว่ามา เฮ้ยเอามันออกแดดไม่ได้เฮ้ยผมลั่นแล้วผมลั่นเดี๋ยวนะกูจะตายเฮ้ย โอ้โห ถึงกับต้องให้ผมใช้M4 เลยเหรอวะเนี่ย ชิปเลย M4A1 ยิงไป5นัดไม่เดี้ยงสักนัด รีวอลเวอร์จัดไปนัดเดียวด้วงเลยนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นเพราะ ผมยิงไม่เยอะหรือเปล่านะครับ ไขควง เดี๋ยวนะเฝ้าอะไรนะตรงนี้มีผ้าหนึ่งอัน เฮ้ยอันนี้ล็อกครับ เฮ้ย หรือว่ามันเป็น ใช่หรือเปล่าว่าไม่น่าจะใช่ เอาละผมก็นึกว่ามันจะเป็น บ้านของ ที่ว่าให้เรามาช่วยอะตัวประกันอะนะครับ แต่นี้ไม่ใช่อ่ะ คือแต่ของเก็บได้นะ <laughs> มันคล้ายๆกันอยู่นะครับ แต่มีของอะไรเยอะแยะเลยครับมีเสื้อด้วย โอเคเดี๋ยวนี้เราไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ฝั่งนี้โอ้มันอยู่ตรงข้ามเอ้ยเดี๋ยวนะ มีปีบหมีด้วย อย่านะ ไอตอน part แรกเขาเจอเองแล้วจะมาเจอเองใน part นี้มันก็ไม่ใช่ แล้วกระเป๋าผมวางไว้ไหนวะเนี่ย มีถังเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรตรงนี้ โอเคเป็นไม้ครับ ไขควง เฮ้ยเดี๋ยว โอเคนึกว่าใช้ไขควงงัดได้ เดี๋ยวว่าเราไปฟาร์มของนู้นกันเลยละกัน ตัวนี้โอเคบ่ายสองยังพอแบบ ถูๆไถๆได้นะครับณตอนนี้ ตัวคาบเราจะได้ไปดิ เหล็กฮะสิ่งที่จำเป็นเลย เพราะผมต้องหาอาหารด่วนๆเลยครับ อยากได้เนื้อตากแห้งสักชิ้น โอ้มีดโอเค ผมไม่อยากเห็นสัตว์แถวๆนี้อย่างเช่นกวางหรืออะไรนะครับ เฮ้ยผมจำได้เราล่าหมาป่านี่ว่าเมื่อ ตอนนู้นนะอันนี้ผ้าโอเคเก็บครับ คือใช้ธนูในการล่า แต่แถวนี้ไม่มีหมาป่าหรือว่าเขาจะเอาออก <laughs> หรือว่ามีแต่หมีถ้ามีแต่หมีนี่คือบอกเลยว่า เจ๊งเลยนะครับ อันนี้ปืนไรเฟิลโอเคกระสุน เฮ้ยอาหารป่องครับ มีที่นอน จานชามนี่อะไรเยอะแยะ ไปครับเรายังพอมีเวลาเดินเตรๆแถวๆนี้กัน เดี๋ยวไปดูข้างบนหรือ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันต้องมีซอมบี้ มีครับมีเดี๋ยวเฮ้ย มันมีประตูออกด้วยเดี๋ยวนะ ไม่เอาแล้ว <laughs> โอ้แล้วเลือดผมกำลังฟื้นครับ โอเคเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้เรากลับก่อนแล้วกันเพราะว่าแบบ มันไม่ปลอดภัยผมว่าเอาจริง อย่าเสี่ยงฮะเลือดไม่มีด้วย เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้บ้านนั้นผมอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วผมเดินมาเจอบ้านนี้ รู้สึกผมจะเข้าแล้วหรือเปล่า เฮ้ยยังนี่ เดี๋ยวนะงั้นไอ้กระเป๋าเองอยู่นี่ไปก่อน ข้าจะเก็บของ ในนี้ เฮ้ยอันนี้มันเลื่อยนี่ว่าไอ้ โซ่เลื่อยครับ เอาละเฮ้ย เติม AK ไรเฟิล นี่คือ เกิดการฆาตกรรมอะไรขึ้นอันนี้ นี่เป็นกล้องกลางคืนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะแล้วบอก กระสุนปืนผมไอ้นี่ด้วยไม้เบสบอล เอ้ยอาหารปอง โอเคเดี๋ยวฝากของไว้ก่อนผ้า เสร็จครับของอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก่อน กระสุนไรเฟิลนี่มัน AK มันใช้เดียวกันหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเอา M4 เก็บไว้ก่อนแล้วพวก AK มา ไม่ใช่ครับมันใช้กระสุน โบราณกันอันนี้หัวระเบิดเดี๋ยวไว้ก่อน เก็บของที่มีค่าไป มีกระทะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้นึกว่าได้ยินเสียงอะไร เดินที่แท้ไม้นี่เอง โอเคมาซ่อมให้เสร็จครับ4 นาที ปักเรียบร้อยครับเอาจริงตู้พวกนี้เราสามารถเดินหาตามบ้านได้แต่ ผมขี้เกียจหาแล้วมันช้าเกินไป มีกระหูถัง มีการตับปืนด้วยแต่ว่าตอนนี้ เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะฮะมันปลดล็อกยังไงผมก็ลืมอีกแหละ เฮ้ยมันทำธนูได้ไม่ใช่หรอ เฮ้ยโอ้อัปเดตเวิร์กช็อปเดี๋ยวนะ อัพยังไง โหนี่ไงครับ ฟันเฟืองหนึ่งแล้วก็เศษเหล็กไม้ครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปตามหาแล้วกัน ที่ผมทำโต๊ะ workbench มานี่ผมกะว่าจะมาทำกล่องแต่กล่องไม่มีให้ craft เนี่ยนะ หรือว่ามันต้องสร้างอีกตัวหนึ่งเหรอ หรือว่าเราทำกล่องไม่ได้วะเนี่ย ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะผม เอาของเก็บไว้ยังไง หรือผมวางไว้ตามพื้นวะเนี่ย แบบมันไม่หายใช่ปะ คือวางกองกันไว้ <laughs> แบบกรองเตเตรไปเลยนะฮะ ไม่ต้องสนใจใครดูดิ วางไว้คงไม่หายนะ ถ้าหายนี่ผมเจ๊งเดี๋ยวผมขอเก็บของที่สำคัญไว้ก่อนละกันนะ ก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะตรงนี้ โอเคเราก็ได้ไฟกับซอมบี้ไปหนึ่งตัวโดนตบ เลือดเกือบหมดหลอดนะเอาเป็นว่าเราซดอาหารไปหนึ่งทีโอเคก็ขอลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะกับ mist survival ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงจนท้ายคลิปครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ